ใครเคยไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วเห็นคนพาย SUP board ผ่านตรงนี้บ้าง สงสัยไหมคะว่าเขามาจากไหน แล้วถ้าอยากไปทำกิจกรรมแบบนี้บ้างเนี่ยจะต้องไปติดต่อที่ไหน พายไกลไหม แล้วเด็กพายเองได้ด้วยหรอ พายตรงแม่น้ำใหญ่ๆแบบนี้จะน่ากลัวไหม มาค่ะ คลิปนี้มีคำตอบ เราจะพาไปพาย SUP board ล่องแม่น้ำแควใหญ่กัน ทริปพาย SUP board ครั้งนี้พวกเราใช้บริการของทาง Paddle More Thailand เตรียมตัวกันพร้อมแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรานั่งรถสองแถวไปที่จุดเริ่มต้นกัน แล้วก็สอนเทคนิคการพาย SUP board อย่างถูกวิธีให้เรา ครั้งนี้พวกเราเลือกพายแบบระยะสั้นนะ จุดเริ่มต้นจากท่าน้ำมาแคนรีสอร์ทไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นระยะทางประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร ที่นี่เนี่ยเขาจะมีรอบพาย SUP board ให้เลือกกัน สอง ช่วงนะ จะมีเป็นรอบเช้าตอน เจ็ดโมงครึ่งแบบพวกเรา กับอีกรอบเลยคือรอบเย็นบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ มาพายกับที่นี่เนี่ยไม่เหงาดีนะ เพราะว่าเป็นการมา join trip กัน รอบนึงเนี่ยเขารับได้ไม่เกิน ยี่สิบ คน แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยที่นี่เด็กสามารถพายเองได้ เขาจะมี staff คอยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดเลย ถ้าถามว่าเด็กแค่ไหนถึงจะสามารถมาพายเองได้เนี่ยก็คือน้องจะต้องฟังคำสั่งบังคับทิศทางตามที่ staff คอยสอนได้ค่ะ แล้วที่นี่เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์สำหรับเด็กโดยเฉพาะเตรียมไว้ให้เลย หรือเด็กคนไหนที่มากับผู้ปกครองแล้วไม่สามารถมาพายเองคนเดียวได้เนี่ยก็สามารถนั่งไปพร้อมกับผู้ปกครองได้เหมือนกันนะ ราคาก็จะแตกต่างกันไป อย่างของผู้ใหญ่ก็คือคนละเจ็ดร้อยแล้วก็เด็กถ้าพายเองแบบพัฟกรุบเนี่ยห้าร้อยส่วนเด็กที่ไม่ได้พายเองแล้วก็นั่งกับผู้ปกครอง อันเนี้ยเขาคิดที่ สองร้อย บาทค่ะ เอาจริงๆนะที่นี่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นแบบไม่เคยมีประสบการณ์การพายมาก่อนเลย เส้นทางคือชิลและวิวสองข้างทางดีมากๆ พายกันไปเพลินๆเนี่ยก็มาถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วค่ะ ใช้เวลากันไปประมาณ สอง ชั่วโมง โชคดีที่วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆไม่มีแดด แล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะมี staff คอยถ่ายภาพให้ด้วยนะทำให้ไม่ต้องห่วงเลยว่ามัวแต่โฟกัสการพายแล้วจะไม่มีภาพสวยๆกลับบ้าน เราว่าระยะทางในเส้นทางนี้กำลังดีเลยนะไม่เหนื่อยมาก แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย จะบอกว่าใครกำลังหากิจกรรมรูปแบบใหม่ หรือกิจกรรมสำหรับครอบครัวที่ไม่ซ้ำใครตอนมาเที่ยวเมืองกาญเนี่ยเราว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ควรปักหมุดเอาไว้เลยค่ะ